อันว่าโตของข้าคือฤาษีองค์ใหม่
องค์เก่าไปใส่
องค์เก่ามาบ่ได้เพราะเมียน้อยเพิ่นอยู่กรรม
เอ้าอยากเนาะ
นับแต่มาคล้องสั่งบำเพ็ญศีลอยู่กลางป่าลูกและเต้าเมียข่อยกะบ่มี
เนี่ยไผหรอว่าพระมีอะไร
บ้าซุ่มเขาถ่ายรูปไปลงหนังสือพิมพ์มาคือมีได้สัน
อุ้ยซุ่มนั่นมันเป็นพระ
แม่นหยัง
เบิ่งมันคักๆแยกมันออก
ออกยังไง
มันบ่เป็นพระที่ซุ่มนั่นซุ่มทำลายศาสนาเอาผ้าเหลืองมาบังหน้าศีลบ่มีพ่อโต
คือสิวางสัน ทำได้จังได เออ
ยากมึน
ไม่มึนบ่ได้
ไรสิกก็บ่สิก
ห่วย
ทิ่มเหลืองแล้วยังว่าเจ้าของเป็นผู้พิเศษพุ่นไปห่มเขียวพุ่น
เออ ไม่หา
ออกจากเขียวไปห่มขาวพุ่น
ห่วย
สมัสนอนวัดซุ่มนี่
นอนใส่สัน
นอนลำโรงแรมจังหวัดนั้นจังหวัดนี้ดีบ่ดีพูดอยู่นอกอยู่ต่างประเทศพุ่นเล่นสกีเสืออยู่พุ่นเจ้าก็ยังสินับถือว่าเป็นพระอยู่ซะบ่
ห่วยหา ห่วย
บ้าซะแล้วซุ่มได้นับถือจังหน่อย
หยาบมึนเนาะซุ่มห่มเขียวห่มขาวนี่เนาะห่มเหลืองเหลืองไล่ๆคือข่อยไข่เนาะ
โอ้มาสูตรอีกเนาะ
บวชมา30 ปีท่องสัพพีบ่ทันได่
ตา